เฮ้ย ทำไมเลวานได้นั่ง
ฮะ
เลวานได้นั่ง
ยังไม่ถึงคิว โยนเหรียญแพ้ ล็อกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไอ้สัตว์ยิงออก โอ้โห เมื่อกี้ไปอย่างสวย <laughs> ป๋ายิงสวยหลายลูกนะ แต่โดนเสา คนเสา <laughs> ยิงเลย เอาหน่อยพี่เอก โอ้ย สวย สวย นี่ไง เข้าซ้ายแล้ว โชว์หน่อย ซ้ายเรา ซ้าย ซ้าย เฮ้ย ซ้าย ซ้าย ซ้าย
ถ้าบอลเราเซตอะ มันเซตได้แล้ว เราสู้ไม่ได้เลย เราไม่เซตกัน
ไป ยิงเลย ยิงเลย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไป ลีวานโด ลีวานโด โคตรพริ้วอะคนเนี้ย ต้องให้เข้าซ้ายก่อนเลย เออ ต้องเข้าซ้ายก่อน ถึงจะตาย ซ้ายสั่งตาย เฮ้ย
<laughs>
เรื่องปะทะขอให้บอก ได้เอโดนสอยแน่ลูกเนี้ย
อีกทีที่สอง
เฮ้ย เอาทำไมเอาสีส้มมา
ไม่มันเสื้อมันเปียกไงไม่ใช่เหรอ
อืม
ฝั่งสีขาวดีกว่า ฝั่งสีขาวมาชุดหนึ่งแล้วก็ฝั่งสีดำมา
ไปแล้วเข้าซ้ายแล้ว ปาดให้เพื่อนได้ อ้าว วู้ วู้ โอ้ มันต้องอย่างนี้ เออ วิ่งเล่นกัน25 กิโล
Replay replay replay
ครับ
เอาคลิปมาเอาคลิปมา
ครับเดี๋ยวส่งให้น้าดอน
กินมาม่า ทำไมมาโอ้ยอยากจะฆ่ามันเลย
เฮ้ย ไปเลย
ใหญ่เลยใหญ่เลยใหญ่เลย
พี่เอกกลางกลาง เออ
มีความน่ากลัวเลยนะ
ทีนี้เราก็ลงก้อน ลงก้อน ถ้าออกคู่เราก็ลงกับ
ไปดิ
เออใช่ใช่เขียวเขียวลงก่อน เพราะเขียวโยนเหรียญ
โยนเหรียญแพ้ใช่ไหมเขียว
ไม่2 ชั่วโมงครึ่งป๋า2 ชั่วโมงครึ่งเราเล่น3 ทุ่ม 45 3 ทุ่ม 45เที่ยงคืน 15เที่ยงคืน 15มั้ง2 ชั่วโมงครึ่งอ่ะ สอง
เฮ้ยจะหมดแล้ว
ได้หลายเกม
ฮะ เต็มตีนนี่โอ้โห ซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งไปอีกทีหนึ่งไป ไป ไอ้ ลิวันโดมาดิ โอ้โห โอ้เต็มดินเอ้ย เริ่มเครียดหรือเปล่าเครียดวะ อีก8 วินาที8 วินาที พอหมดเวลา